ก่อนจะตายจะคิดอะไรดีบอกอย่าคิด อืม ก็เลยยกพระสูตรที่พระเจ้าบอก ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอืม เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่ความตั้งตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีอืม นะ เมื่อการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มีชาติชรามรณะต่อไปก็ไม่มี ใช่ไหมนั่นแหละ เพราะนั้นไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว นะและการอยู่กับลมเนี่ย เมื่อกายแตกทำลายจะเป็นยังไงผู้เจ้าบอก เมื่อกายแตกทำลายวิญญาณจะหาที่ตั้งไม่ได้จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ อืม เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเมื่อยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว นะ นั่นนี่คือจังหวะสุดท้ายที่พระเจ้าทรงตรัสอธิบายเอาไว้เพราะนั้นไม่งั้นเนี่ยเราจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอยู่กับกายเรื่อยๆแล้วตอนตายจะยังไงก็พอตายปุ๊บเนี่ย วิญญาณก็หาที่ตั้งไม่ได้ อ่า ส่วนภพใหม่ล่ะภพใหม่ไม่มีเพราะถ้าเราฝืนให้เราเนี่ยอยู่กับกายได้ตลอดเนี่ยนั่นคือภวตัณหาถูกเผาตลอดถูกต้องไหม นั่นแหละและยิ่งเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตนั่นคืออินทรีย์เราจะแก่กล้านั่นก็คือปรินิพพานได้เลย พุทธเจ้าถึงบอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอดำรงจิตอยู่กับกายได้ตลอดจนกระทั่งกายแตกทำลายปรินิพพานแน่นอนเธอจะได้อมตะ นะเข้าใจนะหลักการมีแค่นี้ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนนะอืม